ลาสิบเอ็ดนาฬิกากว่าเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับณลานจอดรถ สถานีตำรวจภูธรสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการ ด้วยพลตำรวจโทนเรศ นันทโชติ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก ของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับโดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาทุกสถานีตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้กำกับทุกชุดปฏิบัติการทุกนายนะครับก็เหน็ดเหนื่อยนะครับทุ่มเทแรงกายแรงใจแต่วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ไม่ได้หยุดนะครับยังคงปฏิบัติหน้าที่กันอย่างมุ่งมั่นนะครับเกิดเกิดความคือคดีอาวุธปืนอาวุธสงครามยาเสพติดหมายจับคดีอุกฉกรรจ์ครั้งเก่าและความผลการปฏิบัติงานในช่วงระดมกวาดล้างอาชญากรรมเพื่อให้ประชาชนและสื่อมวลชนได้รับทราบถึงผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ในช่วงระดมดัง
ปูนะครับมีแผ่นป้ายทะเบียนหลายคันแล้วก็อุปกรณ์รถหลายรายการด้วยกัน ครับผู้ต้องหามีทั้งหมดสองสามคนนะครับวันนี้มาแถลงข่าวด้วยคนแต่ถ้าตรวจแล้วเจอก็ต้องมีหมายเรียก
แล้วส่วนใหญ่นี่มีมีทะเบียนหรือเป็นปืนเถื่อนครับ
ไม่มีทะเบียนเนี่ยสี่สิบสาม มีทะเบียนเนี่ยสามสิบห้ากระบอก เพราะฉะนั้นจะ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 คำนวณได้เลยเราจับมาทั้งหมด
มีมีในเรื่องของกลุ่มแก๊งมือปืนไหมครับที่เราจับมาพบว่ามีการเกี่ยวโยงกับกลุ่มมือปืนหรือกลุ่มแก๊งมือปืนไหมครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยปืนก็ได้นะครับตอนนี้ยังตอบไม่ได้ เพราะในเบื้องต้นเนี่ยที่เราจับกุมบุคคล ที่เราประกล่าวหาเนี่ย ยังไม่มีหลักฐานแต่ถ้าตรวจสอบอาวุธปืนแล้วเนี่ย สมมติยกยกตัวอย่างปืนกระบอกนี้อาจจะใช้ยิง คนร้าย นะครับมันก็ตรวจได้เลย
ขวา ซี แซด เที่ยวนี้ไม่มี ซี แซด
อันนี้ก็จะต้องสืบสวนอีกทีว่าเขามีไว้
เที่ยวก่อนซี แซดบาง
ก็จะเข้าข่ายละเป็นเป็นกลุ่มแก๊งมือปืน
ไม่มี
เอ่อในเบื้องต้นเนี่ยอาวุธปืนเหล่านี้ต้องส่งไปตรวจพิสูจน์นะครับว่าเคยก่อเหตุอะไรยังไงไหมฮะ
ไม่ใช่ก๊อกหน่อย
ใช่ใช่ส่งส่งเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นะครับว่าส่ง